สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตร2ตัวล่างนะครับ4ชุดตรงๆนะครับเป็นสูตรง่ายๆนะครับผมง่ายมากนะสูตรนี้นะครับถือว่าเป็นสูตรที่ผมชอบสูตรหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ก็เลยอยากจะแบ่งปันให้ท่านผู้ชมเอาไว้ดูกันนะครับเผื่อใครจะชอบนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้นะครับก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับผมสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ วันนี้ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าเลขท้าย2ตัวล่างนะครับสูตรไหนจะเข้านะครับท่านผู้ชม มีสูตรที่ชอบหรือยังนะครับถ้าดูสูตรนี้เสร็จนะอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้นะครับ มาดูงวดแรกนะครับ จะย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออก903 99นะครับเป็นเกณฑ์คำนวณงวดแรกนะครับ หลัก10ล่างนะครับผม ใช้หลัก10ล่างบวกกัน3ครั้งนี่นะครับ ก็จะได้เลข9นะครับบวกกัน3ครั้งจะได้27นะครับนี่10ล่างบวกกัน3ครั้งได้27สูตรที่1เนี่ยต้องบวก2คงที่นะครับสีแดงๆเนี่ยคือบวก2คงที่27บวก2จะได้29นะครับ ได้เลข9เป็นเลขเด่นตัวแรก สูตรนี้จะต้องบวก1คงที่นะครับ9ก็เป็น10ก็คือ0นั่นเองนะครับดังนั้น เราจะได้หลัก10ล่างคือ9กับ0นะครับส่วนหลักหน่วยล่างนะครับ สูตรก็คำนวณง่ายนะครับใช้เลขท้าย2ตัวล่างทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่เกี่ยวกับหลักอื่นนะครับมันงั้นคงจะไม่บอกว่าสูตรง่ายๆหรอกนะครับ ตัวแรกใช้หลัก10ล่างนะครับหลัก10ล่างนี้เลข9นะครับ แล้วมาบวกหลักหน่วยล่าง3ครั้งเหมือนกันนะครับบวกหลักหน่วยล่าง3ครั้งก็3 9 27แล้วสูตรนี้จะบวก3นะครับสูตรแรกบวก2สูตรที่2นี่ต้องบวก3นะครับดังนั้นเราจะได้27บวก3จะได้30 30บวก9ได้39นะครับ จะได้เลข9เป็นตัวแรกแต่สูตรที่2จะต้องบวก6นะครับนี่ ต้องบวก6คงที่นะครับ9ในบวก6จะได้15เลข9กับ5เอาตรงนี้เข้าใจแล้วนะครับไม่งงนะครับคราวนี้เราก็นำทั้ง2สูตรมาจับคู่กันนะครับผมจะเป็น9 9นี่นะครับ9 5นะครับ0 9นะครับ แล้วก็0 5ก็จะมีทั้งหมด4คู่นะ4ชุดตรงๆเท่านั้นไม่ต้องกลับนะครับ มาดูผลรางวัลงวดถัดมาว่ามันออกอะไรนะครับ ออก272 09นะครับ ออก09นี่คือเลขที่ออกตัวที่เข้าตัวนี้ เข้าตรงๆนะผมบอกเลยว่าไม่ต้องกลับนะครับแล้วก็เป็นสูตรที่ง่ายมากนะครับ หาสูตรที่ง่ายกว่านี้ไม่มีแล้วนะครับ นี่มันใช้เลขท้ายหลัก10ล่างหลักหน่วยล่างแค่นั้นเองนะครับไม่ได้ยุ่งยากนะครับ มาดูงวดถัดมานะครับ สูตรที่ 1 หลัก 10 ล่างเนี่ยบวกกัน 3 ครั้งก็ 0 บวกกัน 3 ครั้งได้ 0 และบวก 2 คงที่นะครับ0บวก2ได้ 2 ได้ 2 กับ 3 ส่วนสูตรที่ 2 ก็ใช้หลัก 10 ล่างเลข 0 บวกหลักหน่วยล่าง 3 ครั้ง 3 9 27 และบวก 3 คงที่ 27 บวก 3 จะได้ 30 นะครับ จะได้เลข 0 ตัวแรก 0 สูตรนี้จะต้องบวก 6 นะครับ ก็จะได้ 0 กับ 6 นะครับ จับคู่กัน 2 0 2 6 3 0 3 6 นะครับ มาดูงวดถัดมามันออก 8 7 2 3 0 นะครับ งวดนี้ออก 30 คือเลขที่ออก ก็จะเข้า ชุดนี้นี่นะครับ ตรงๆเลยนะครับผม ทางงวดนี้สูตรนี้เดินนี่ถูกกันยกช่องแน่นอนนะครับมาดูงวดถัดมานะครับ สูตรหลัก 10 ล่างใช้หลัก 10 ล่างบวกกัน 3 ครั้งนะครับ ก็จะได้ 3 บวกกัน 3 ครั้งได้ 9 9 มาบวก 2 คงที่นะครับ9บวก2ได้ 11 ก็จะได้เลข 1 แล้วก็บวก 1 ก็จะได้ 2 นะครับ ส่วนสูตรที่ 2 หลักหน่วยล่างใช้หลัก 10 ล่างเลข 3 บวกหลักหน่วยล่าง 3 ครั้ง 0 บวกกัน 3 ครั้งได้ 0 และบวก 3 คงที่นะครับ3บวก3ได้ 6 ได้ 6 6 จะต้องบวก 6 นะนี่สูตรที่ 2 มันจะต้องบวก 6 นะครับ6บวก6ได้ 12 ก็จะได้ จับคู่กันนะครับนี่1 6นะครับ2 6 1 1 6 1 2 2 6 2 2นะครับ ผลรางวัลงวดถัดมานี่ออก 1 6 ออก 1 6 เข้าในชุดที่ 1 นี่นะครับ แม่นมากนะสูตรนี้บอกเลยนะครับ งวดถัดมานะครับ ใช้หลัก 10 ล่างบวกกัน 3 ครั้งนะครับ 1 บวกกัน 3 ครั้งจะได้ 3 สูตรนี้จะบวก 2 คงที่นะครับ2 3บวก2ได้ 5 ได้เลข 5 ตัวแรก 5บวก1ก็ได้ 6 นะครับ 5 กับ 6 ในหลัก 10 ส่วนหลักหน่วยใช้ หลัก 10 ล่างเลข 1 บวกหลักหน่วยล่าง 3 ครั้งนะครับ3 6 18 แล้วบวก 3 คงที่นะสูตรที่ 2 จะบวก 3 1บวก18 เป็น 19 19บวก3ได้ 22นะครับได้เลข 2 ตัวแรก2สูตรนี้จะต้องบวก 6 นะครับ2บวก 6 จะได้ 8 ดังนั้นก็นำทั้ง2สูตรจับคู่กันได้ 5 2 5 8 6 2 6 8นะมาดูงวดรางวัลงวดถัดมามันออก 5 3 0 6 2 6 2 คือเลขที่ออก มาดูตัวที่เข้านะครับนี่ครับ 62 นะครับ ก็เข้าตรงๆนะครับนี่62ไม่ต้องกลับ มาดูงวดถัดมานะครับ ใช้หลัก 10 ล่างนะเลข 6 นี่ตัวนี้บวกกัน 3 ครั้ง 3 6 18 18 ต้องบวก 2 คงที่นะ18บวก2ได้ 20 ได้เลข 0 ตัวแรก 0บวก 1 ก็ได้ 1 นะครับ 0 1 มาดูหลักหน่วยล่างนะครับ ใช้หลัก 10 ล่างเลข 6 บวกหลักหน่วยล่างเนี่ย3 ครั้งนะครับ3 6 18 2 3 เป็น 6 นะครับโทษที เลข2เนี่ยบวกกัน3ครั้งก็จะได้6แล้วบวก3คงที่นะครับ6บวก6ได้12 12บวก3ได้15นะครับ ได้เลข5ตัวแรก สูตรที่2นี่จะต้องบวก6นะครับ5บวก6ก็จะได้11ดังนั้นก็ได้01กับ51จับคู่กันจะได้05 01 5 1 5แล้วก็11นะครับผลรางวัลงวดถัดมาออก4 5 3 1 1นะครับ งวดนี้ออกเบิ้ล11แต่ชุด2ตัวเราก็ไม่พลาดนะครับ11เราก็มี นี่นะครับเข้าตรงๆเลย เอาข้ามมาดูงวดถัดมานะครับ สูตรก็ใช้หลัก10ล่างนะครับหลัก10ล่างเลข1บวกกัน3ครั้งนะครับนี่3ขีดก็3ครั้ง1บวกกัน3ครั้งได้เลข3 3มาบวก2คงที่นะครับ3บวก2จะได้5 5เป็นตัวเด่นตัวแรก5จะบวก1ก็ได้6นะ5 6ส่วนหลักหน่วยล่างก็ใช้หลัก10ล่างเลข1นี่นะครับ บวกหลักหน่วยล่าง3ครั้งนะครับ1บวกกัน3ครั้งจะได้3สูตรนี้จะบวกเลข3คงที่นะครับ1บวก3ได้4 4บวก3ได้7ได้เลข7เป็นตัวแรก7นะบวก6คงที่จะได้13ก็จับคู่กันนะครับ5 6จับคู่7 3จะได้5 7 5 3 6 7 6 3แล้วก็มาดูผลรางวัลงวดล่าสุดนะครับออก7 8 2 6 7 6 7นี่คืองวดล่าสุดนะครับ ตัวที่เข้าชุดนี้เห็นไหมครับว่ามันเข้าตรงๆนะครับไม่ต้องกลับเลย สูตรเวลาทำย้อนหลังเนี่ยมันเข้าดีนะครับนี่เข้ามา09 30 16 62 11 67ก็ยังไม่หลุดแม้แต่งวดเดียวนะครับคราวนี้เราจะมาคำนวณงวดใหม่นะครับในงวดวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่1กันยายนนะครับว่า2ตัวล่าง4ชุดตรงๆสูตรง่ายๆที่ผมนำมาฝากเนี่ยสูตรนี้ตั้งใจมาฝากโดยเฉพาะเลยนะครับ จะคำนวณได้เลขอะไรนะครับจะตรงใจท่านผู้ชมหรือเปล่ามาดูนะครับ สูตรหลัก10ล่างเนี่ยใช้หลัก10ล่างบวกกัน3ครั้งนะครับ6เนี่ยบวกกัน3ครั้ง3 6 18นะครับ18ตรงนี้ก็คือหลัก10ล่างบวกกัน2ครั้งนะครับ สูตรแรกเนี่ยจะต้องบวก2คงที่ทุกครั้งนะครับบวกเลข2นี่นะครับ บวก2คงที่18บวก2ได้20นะครับดังนั้นเราจะได้เลข0ตัวแรก0เนี่ยมันจะต้องบวก1นะครับนี่มันจะต้องบวก1 0บวก1ก็คือได้1ได้หลัก10ล่าง0กับ1นะครับคราวนี้เรามาคำนวณหลักหน่วยนะครับ ใช้หลัก10ล่างนะครับเลข6บวกหลักหน่วยล่างใน3ครั้งนะครับ3 7 21 แล้วบวก 3 สูตรนี้จะบวก 3 สูตรแรกบวก 2 สูตรที่ 2 บวก 3 นะครับ บวก 3 คงที่ 6 บวก 21 นะครับ ก็เป็น 27 27 บวก 3 30 ได้เลข 0 ตัวแรกเหมือนกันนะครับ แต่สูตรนี้เราจะต้องบวก 6 นะครับนี่เห็นไหมครับ สูตรที่ 2 จะบวก 6 0 บวก 6 ได้ 6 เราก็จะได้ตัวเลข ทั้ง 2 สูตรเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จับคู่นะครับ จับคู่กันนะครับ 0 0มีใครจะชอบ 0 0 ไหม 0 6 1 0 นะครับ ตัวสุดท้าย 1 6 นี่คือ 2 ตัวล่าง 4 ชุดตรงๆนะครับ เป็นสูตรง่ายๆที่ผมนำมาฝาก ไม่รู้จะถูกใจโดนใจท่านผู้ชมไหม แต่มันมีตัวที่อยู่ในชุดสรุปตรงกันพอดีนะครับ ก็คือชุด 06 นี่นะครับ 06 ตรงนี้ มันตรงกับชุดสรุปพอดีนะครับ นี่ผมจะให้ดูนะ 06 567 มันก็จะมีเลข 6 แต่ 567 นี้ยังไม่ได้ปักหลักว่าจะมาหลักไหนนะครับ แต่ผมก็คิดว่ามันจะอยู่หลัก 10 ก็จะมี 06 ที่ผมล็อกเอาไว้เห็นไหมครับ นี่ 06 เป็นตัวเด่น นะครับ แล้วสูตรที่ผมลงให้ไป เมื่อสักครู่เดี๋ยวผมดูก่อนนะ10 ล่างนี่ไหมครับ10 ล่าง 5 ตัว กับหน่วยล่าง 5 ตัว มาดูว่ามันมี 06 ไหมนะครับ เห็นไหมครับหลัก 10 ล่างก็จะมี 0 อยู่เหมือนกันนะครับ หลักหน่วยล่างก็จะมีเลข 6 ติดอยู่เหมือนกันนะครับ ดังนั้น ชุด 06 มันมีโอกาสนะครับนี่ 01 ติดอยู่ในหลัก 10 ล่างเห็นไหมครับ เลข 6 ติดอยู่ในหน่วยล่าง ดังนั้น สูตรนี้มีโอกาสมาได้เหมือนกันนะครับ ขอภาวนาให้มันมาในวันพรุ่งนี้นะครับผม ท่านผู้ชมจะได้โชคดีถูกรางวัลนะครับ แต่ถ้าไม่มานี่ก็ต้องขออภัยนะครับ ถ้าเกิดถ้าสูตรมันหลุดนะครับ ตรงนี้เป็นแค่เพียงสูตรคำนวณนะครับ มันอาจจะเข้าต่อ หรืออาจจะหลุดก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับ ไม่มีใครรู้ล่วงหน้า ตัวเลขจะออกตัวไหนนะครับ นี่ถ้ารู้นี่รวยนะครับ มันไม่รู้อย่างเดียวนี่นะครับ สูตรก็มีไว้แบ่งปันนะครับ ไม่ได้เก็บไว้ดูคนเดียวนะครับ สูตรไหนที่มันง่ายๆ แล้วมันน่าจะมีประโยชน์กับท่านผู้ชมนี่ผมก็ลงให้ดูหมดนะครับ ย้ำว่า ไม่มีหวงนะครับ นี่ใครชอบก็ เข้ามาดูแล้วก็ชอบก็จะนำไปใช้งานก็ไม่ว่ากันนะครับ คอยดูวันพรุ่งนี้นะจะมีไหมเนี่ย0เนี่ยนะครับ ซึ่งสูตรวิ่งล่าง มันก็ชนอยู่ที่9กับ0นะ สูตรวิ่งล่างที่ง่ายๆ ที่ผมลงให้เมื่อสักครู่เห็นไหมครับ สูตรวิ่งล่างง่ายๆเนี่ยมันก็จะมี890อีกสูตรหนึ่งก็901นะครับมันก็ step เดียวกันเลยเนี่ย10ล่างบวก3คงที่ นะครับ10ล่างบวก3คงที่ อันนี้ก็100บนบวก10ล่างหน่วยล่างนะมันสูตร เป็นเลขง่ายๆทั้งนั้นนะนี่มันชน9กับ0หรือ0จะมา10ล่างก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ นี่หรือ0จะมา10ล่างก็ไม่ทราบเหมือนกัน รอดูพรุ่งนี้แล้วถึงจะรู้คำตอบนะครับ คืนนี้ก็น่าจะทิ้งท้ายด้วยสูตรนี้แหละนะครับ พรุ่งนี้เช้านะครับเดี๋ยวผมจะลงแนวทางเลขไหลให้นะครับว่า วันที่1กันยายนนะครับตัวเลขไหนมันไหลทั้งวันเนี่ยนะครับเผื่อบางท่านที่ตามแนวทางเลขไหลอยู่นะก็ต้องรอดูในช่วงเช้านะครับถึงจะลงให้ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สูตรคำนวณก็มีหลายสูตรนะครับ ท่านผู้ชมชอบสูตรไหนเลือกเอานะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ